ถ่ายบรรยากาศ เนินสูงให้ดู เนี่ยร้านไหนก็ของไม่ค่อยมีแล้วนะ จากที่ว่ามีของเยอะแยะ
แม่บอกเอาได้ไปจดไป
เนี่ยแต่ละร้าน ธรรมดามาตรงเนี้ยของเต็ม เนี่ย ไม่ค่อยมีแล้ว นะคะ แถวโซนเนี้ยไม่ค่อยมี แต่โซนนู้นนะป้าก็ไม่เคยไปดูไม่เคยไปถาม ไปถามอยู่ปีแรกๆแล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่า อยากจะ ให้ความร่วมมือในการบอกราคาป้าก็เลยไม่ไป นะคะ แถบนี้หมดแล้ว ทุเรียนเหลือน้อยแล้วใครจะมา ต้องลองโทรเช็คดูก่อนตามร้านที่ป้าแนะนำนะคะ วิ่งมาก็ อาจจะได้ของไม่ได้ของนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้คุณป้าขาเลาะอยู่ที่ ตลาดเนินสูงจันทบุรี มาร้านน้องเดีย นะคะหรือร้านทุเรียนสะพานนนท์สาขาจันทบุรี มาสองวันแล้ว นะคะ แต่ว่า ขายทุเรียนเขาไม่ทันสักวัน ขนาดมาแต่เช้านะ นี่หมดแล้วนะคุณผู้ชมเขาเอาหมดแล้ว นะคะ เนี่ย ตอนนี้ทุเรียนจันทร์ใกล้จะหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมมันเหลือไม่เยอะแล้ว เมื่อวานเมื่อคืนนี้เขามาลงสี่ตันเขาก็ขายหมดแล้ว ป้ามาเช้าจะมาถ่ายราคาทุเรียนให้ดูอ่ะ เหลืออยู่เนี่ยสี่ห้าหกเข่ง ป้าก็เลยอยากจะ ลงคลิปให้คุณผู้ชมดูว่าถ้าเกิดว่าจะมาดูทุเรียนสะพานนนท์นะคะจะมาเอา คุณผู้ชมต้องมาโทรมาก่อน โทรมาจองนะโทรมาเช็คของนะช่วงนี้นะ อย่าวิ่งมานะมันจะไม่ได้ของ นะคะส่วนมากตอนนี้ของจะมาตอนเย็นแล้วก็ส่วนมากจะมีเจ้าของแล้วก็มาถึงเราขึ้นเลย สี่ห้าทุ่มเนี่ยเขาขึ้นของอ่ะเช้ามาเนี่ยป้ามาเนี่ย เก้าโมงสิบโมงของไม่มีแล้วนะ จ้ะคุณผู้ชม ก็ร้านทุเรียนสะพานนนท์สาขาจันทบุรีเนี่ย ร้านน้องเดียเนี่ย เขาก็ เปิด อ่ารับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่อยากขายทุเรียนนะคะเขายินดีแนะนำทุกขั้นตอนนะคะทั้งวิธีเก็บรักษาวิธีดูแล นะคะวิธีเคาะทุเรียนนะคะ ดูแลกันยาวๆนะคะอยากให้ทุกคนเป็นนักธุรกิจอาชีพทุเรียน นี่ก็ที่คุณป้าแนะนำไปก็มีมาหลายคนแล้วก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ทำเที่ยวสองเที่ยวก็มีกำไร นะคะเพราะที่นี่เขาขายทุเรียนดีทุเรียนคุณภาพ ตั้งแต่อ่าปากเข่งยันก้นเข่งเนี่ยคุณภาพเดียวกัน แล้วที่สำคัญร้านน้องเดียเขามี อ่าทุเรียน ทั้งปีและเขาเพราะว่าเขามีสวน ที่เขารับสวนตัดเองเขาเหมาสวนตัดเองเขาจะมีทั้งปี อ่ะนะคะ แล้วเขาตัดทุเรียนที่คุณภาพเพราะเขาเหมาเองเขาไม่ได้ทำลงไม่ได้เอาทุเรียนลงเขาเอาทุเรียนสวน นะคะที่เราเห็นอยู่เนี่ย ห้าหกเข่งเนี่ยเนี่ย มันมีเจ้าของหมดแล้วนะคุณผู้ชม ป้าก็อยากให้คุณผู้ชมที่ค้าขายทุเรียน วิ่งมาแล้วได้ของกลับไปทางที่ดีก็คือเช็คโทรมาเช็คก่อนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า เก้า สี่ เก้า หก ร้านทุเรียนสะพานนนท์ เผื่อว่าคุณผู้ชมคนไหน อยากมีอาชีพก็ลอง อโทรมา แต่ต้องมาคุยรายละเอียดกับเขาถึงร้านนะเพราะเขาไม่มีเวลาว่างแนะนำนะที่เขาก็ขายของ อ่ายุ่งอยู่ ป้าก็ทำคลิปให้เขาเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมที่ชมช่องคุณป้าได้มีอาชีพ นะคะและแนะนำร้านทุเรียนที่ดีที่มีส่งทุเรียนให้ทั้งปีเราก็ได้ไม่ต้องทำขายอย่างอื่นนะคะเขามีทุเรียนส่งให้เรา ตลอดปีและที่สำคัญเขารับประกันคุณภาพทุเรียนเขาปากเข่งยันท้ายเข่งก้นเข่ง อ่าแบบเดียวกันนะคะ ก็ ทุเรียนเขา อ่าสวยและดีมีคุณภาพ เราก็สามารถอัพราคาได้นะคะลูกค้ากินก็ติดใจทุเรียนของเรา นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่มองหาอาชีพ ลองเข้ามาคุยกับร้านทุเรียนสะพานนนท์สาขาจันทบุรีได้หรือว่า ใครอยู่แถวแถว กรุงเทพก็ไปที่นนท์ได้เขามี แผงส่งทุเรียนทั้งปีกและส่งที่นนทบุรีนะคะ ก็ฝากไว้จ้าร้านน้องเดียทุเรียนสะพานนนท์ วันนี้ไม่ได้เช็คราคาให้หรอกนะคะเพราะว่าเขาขายหมดแล้วนะอันนี้มีคนเอาหมดแล้ว แกแนะนำว่าใครอยากทำธุรกิจอยากเป็นพ่อค้าทุเรียนก็เข้ามาคุยได้นะคะเข้ามาคุยรายละเอียดที่ร้านได้เลยเขาพร้อมให้คำแนะนำ ขอบพระคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ